สี่ห้าสองนะครับสองขาใหญ่เทรนเนอร์ความหนาหนึ่งมิลลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ หนาคุ้มเหนียวยังไงอ่ะเดี๋ยวดูนะครับลักษณะการโค้งงอครับขว้างแรง เหยียบ ครับ สี่ห้าสองนะครับสองขาใหญ่เทรนเนอร์ความหนาหนึ่งมิลลายเฉพาะตัวตามนี้ครับหาที่โล่งกว้างนะครับสะบัดข้อมือป้าย ปุ๊บโอเคผ่านครับที่สี่ห้าสามลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ โอเค ผ่านครับสี่ห้าสี่ลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ ผ่านครับสี่ห้าห้าลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ ปุ๊บ ผ่านครับสี่ห้าหกลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ บินสูงมาหน่อยครับโอเค สามารถปรับให้บินต่ำได้นะครับโค้งลงนะครับ สะบัดข้อมือ ได้ครับต่ำลงนะครับสวยงาม ปุ๊บ ผ่านครับสี่ห้าเจ็ดลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ ใกล้ๆกล้องอีกรอบนะครับ เน้นสะบัดข้อมือนะครับหัวใจหลักนะครับ โอเคหมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับอย่าลืมชมคลิปสอนขว้างท้ายคลิปก่อนเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับนิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับ นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ โคนเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ ศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับ จับหลวมๆนะครับ ไม่ต้องบีบแน่นนะครับ หรือแกว่งก่อน เอาความรู้สึกหลวมๆไว้ ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับ คล้ายๆปาลูกดอกนะครับ ตั้งฉากแบบนี้ เอาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับ การขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับ แล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆ การหมุนรอบตัวเองเร็วๆ แล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับ อย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับ ห้ามเลยนะครับ โอเคครับ